อ่าสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกีตาร์วันละคอร์ด วันนี้เราจะมาสอนคอร์ดที่มีชื่อว่า G sharp major เซเว่น อ่าคอร์ด G sharp major เซเว่น จับยังไงนะครับ มาเริ่มกันเลย เริ่มที่นิ้วชี้ทาบไปที่ช่องที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปนิ้วกลางกดไปที่ช่องที่ห้านะครับ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ในสายที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปนิ้วนางนะครับ กดไปที่ช่องที่ห้าครับ ช่องเดียวกับนิ้วกลาง แต่สายที่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็นิ้วก้อยครับ กดไปที่ช่องที่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ในสายที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า จะได้รูปแบบนิ้วแบบนี้ ชี้ กลาง นาง ก้อย เสียงก็จะประมาณนี้ครับ อ่าขอขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ